สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ในคลิปนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาพบกับคุณลุงมานะนะครับ ซึ่งคุณลุงมานะเนี่ยเป็นช่างปะรถเป็นช่างปะยางรถนะครับในคลิปนี้เนี่ยเป็นการปะยางรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เป็นการ ปะแบบบ้านๆเลยนะครับ แต่ฝีมือเนี่ยขั้นเทพเลยคุณผู้ชมลองไปดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับ เรายังไม่ถอดจุ๊บรถออกนะครับ หมายถึงว่า ตรงจุ๊บเนี่ยเรายังปล่อยให้น็อตติดอยู่นะครับแล้วคุณลุงมานะก็จะค่อยๆใช้เหล็กเนี่ยมางัดยางนะครับ ก็จะใช้เหล็กประมาณสองอันนะครับ ถ้าไม่ออกก็จะมีเหล็กสำรองอีกอันหนึ่งเพื่อช่วยในการงัดนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะงัดในลักษณะแบบนี้นะครับ ไปจนวงรอบของ วงล้อยางเลยนะครับ ครับและตอนนี้เนี่ยคุณลุงมานะก็งัดยางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการงัดยางนอกก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย คุณลุงก็จะค่อยๆใช้มือเนี่ยนะครับ ล้วงเข้าไปหยิบเอายางใน นะครับนี่เป็นยางในของวงล้อรถจักรยานยนต์นะครับ ก็ค่อยๆดึงออกมานะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าจุ๊บเนี่ยคุณลุงยังไม่ได้ถอดออกนะครับ จุ๊บรถเนี่ยยังอยู่ยังมีน็อตติดอยู่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณลุงก็จะค่อยๆคลายน็อตออกมานะครับ เพื่อถอดเอายางออกมานั่นเองนะครับ ต่อมาในขั้นตอนนี้สำคัญเลยนะครับ เมื่อถอดเอายางในออกมาแล้วเนี่ยคุณลุงมานะก็จะใช้มือเนี่ยค่อยๆคลำ นะครับล้วงเข้าไปคลำทางด้านในวงล้อนะครับ เพื่อตรวจหาว่ามีเศษตะปู เศษไม้ เศษแก้วอะไรตำอยู่ในวงล้อหรือเปล่านะครับ คุณคุณลุงก็เจอแล้วนะครับ เจอแล้ว นี่ไงครับ สาเหตุที่ทำให้รถมอเตอร์ไซคันนี้ยางรั่วนะครับ ก็จะเป็นเศษตะปูเล็กๆนะครับตำคาอยู่ที่วงล้อนะครับแต่คุณลุงมานะเนี่ยละเอียดมากนะครับ เจอแล้วแต่ก็ยังค่อยๆคลำต่อนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยขั้นตอนต่อมาก็เติมลมลงไปในวงล้อนะครับ เพื่อนำไปตรวจสอบกับน้ำว่ามีรอยรั่วตรงอื่นอีกหรือเปล่านะครับ ขั้นตอนก็คุณลุงก็จะเริ่มตั้งแต่ตรงจุ๊บเลยนะครับ จุ๊บเนี่ยอาจจะรั่วได้นะครับ คุณลุงก็จะค่อยๆกดวงล้อเนี่ยให้จมน้ำนะครับ เป็นภูมิปัญญาของคุณลุงนะครับเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า ตรงไหนมีรอยรั่วลมก็จะออกมานะครับ นี่คือสาเหตุที่ต้องเติมลมแล้วก็เอามาจุ่มน้ำนะครับ คุณลุงก็เจอแล้วหนึ่งรูแล้วก็คุณลุงก็ เพื่อไม่ให้ลืมตำแหน่งของรอยรั่วนะครับ คุณลุงก็จะใช้เหล็ก หรือเป็นตัวน็อตก็แล้วแต่นะครับ ไปเสียบรูนั้นไว้เพื่อให้รู้ว่านั่นคือรอยรั่ว อ่าล้อวงล้อนี้ก็รั่วเพียงหนึ่งรูเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณลุงก็จะนำมาเช็ดให้แห้งนะครับนำผ้ามาเช็ดให้แห้ง โดยเฉพาะตรงรอยรั่วนะครับ ตรงรอยรั่วที่เอาน็อตเสียบไว้เนี่ย นะครับ อ่า แล้วก็ปล่อยลมออกนะครับ เพื่อที่จะดำเนินการปะยางต่อไปนั่นเองนะครับ ในขั้นตอนต่อไปก็สำคัญมากนะครับ จะปะยางอยู่หรือไม่อยู่เนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนนี้เช่นกันนะครับ ก็คือคุณลุงก็จะเช็ดให้แห้งแล้วนำกระดาษทรายเนี่ยมาขัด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 บริเวณที่เป็นรูรั่วนะครับ ขัดตรงรูแล้วก็บริเวณโดยรอบเนี่ยกว้างประมาณสักสองนิ้วนะครับ ขัดขัดแห้งแล้วนะครับ แห้งแล้วก็ใช้กาว สำหรับใช้ในการปะรถนะครับ มาทาบริเวณที่คุณลุงใช้กระดาษทรายขัดเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทาทาทาแล้วก็ ใช้มือเนี่ยนะครับลูบไปให้มันกระจายออกไปนะครับ ให้พอๆกับตำแหน่งที่เราจะปะยางนะครับ จะแปะสติม คุณลุงเรียกว่าสติมปะยางนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องเป่าให้แห้งด้วยนะครับ คุณลุงบอกว่าต้อง เป่าให้มัน แห้งหมาดๆนะครับ ไม่ถึงขนาดปล่อยให้แห้งเลยนะครับ พอทากาวแล้วเนี่ยนี่คือสติมปะยางนะครับ คุณลุงบอกว่าใช้ตัวนี้อยู่แน่นอนนะครับ นะครับ ลอกด้านหนึ่งออกก่อนนะครับ อ่าเอาด้านดำๆเนี่ยแปะลงไปนะครับ ด้านสีน้ำตาลเนี่ยอยู่ด้านนอกนะครับ เนี่ยเป่าให้อ่ารู้สึกว่าแห้งหมาดๆก่อนนะครับ แล้วก็ แปะลงไปเอาขออภัยนะครับ ใช้ด้านสีสีส้มเนี่ยสีส้มแปะลงไปด้านดำหันออกนะครับ นะครับปะไว้นะครับ แล้วก็ใช้มือกดให้เรียบนะครับ ให้กาว ให้ยางกับสติมนะติดกันสนิท หลังจากนั้นวิธีการใส่ยางลงไปนะครับ คุณลุงก็จะต้องใส่ตรงจุ๊บก่อนเสมอนะครับ ตรงตรงจุ๊บที่ใช้ในการเติมลมเนี่ยคุณลุงเรียกจุ๊บเนี่ยนะครับ ที่ใช้ในการเติมลมเนี่ยใส่ตรงรูตรงนี้ให้ตรงก่อนนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ คุณผู้ชมสังเกตนะครับ พอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยก็ต้องเอาน็อต นะครับ เอาน็อตไปหมุนยึดไว้นะครับ ไม่ให้เคลื่อนที่นะครับ เพื่อให้เราใส่ในขณะที่เราเอายางในใส่เข้าไปแล้วเราหมุนล้อเนี่ย จุ๊บรถจะได้อยู่ตำแหน่งตรงนั้นไม่เคลื่อนที่นะครับ คุณลุงก็จะค่อยๆใช้มือเนี่ยดันเข้าไปนะครับ คุณผู้ชมก็น่าจะทำตามได้ง่ายๆเลยนะครับ วิธีนี้เนี่ย อพอใส่ยางในเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการกด ยางนอกเนี่ยนะครับ เข้าไปที่เดิมครับ ก็ใช้เหล็กเนี่ยครับง่ายนะครับ ใช้เหล็กเนี่ย งัดลงไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มาหมุนน็อตให้แน่นเลยนะครับน็อตตรงจุ๊บแล้วก็เติมลมลงไปนะครับน็อตอาจจะยังหมุนไม่แน่นอยู่นะครับ เพราะว่ายางยังไม่ได้เติมลม พอเราเติมลมเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยตอนนี้นะครับ เดี๋ยวคุณลุงมานะก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องหมุนน็อตอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้ ยึดให้แน่นนะครับเนี่ยครับ เป็นไงครับเป็นไงครับคุณผู้ชมครับทำได้ไหมครับ ง่ายๆนะครับ แต่ฝีมือขั้นเทพจริงๆนะครับมี